ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 31 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะสำหรับผู้โดยสารซึ่งลงมาจากขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 31 ขอให้ท่านมาเข้าแถวบริเวณหน้าชานชาลาสถานีเพื่อผ่านจุดคัดกรองค่ะ และขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงขอขอบคุณค่ะ